I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night. Coming just like the sunrise. You know that we gonna light it up tonight. We gonna light it up tonight. We gonna light it up just like the sunrise. We gonna light it up.
โอเคครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม ODEN TV กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งในเกมนี้เราก็จะมาเล่นคีร่านะ ใน patch ใหม่นะครับ หรือว่าใน map ใหม่นะ ซึ่งเป็นเกมแรกของผมนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่า ผมจะเดินเกมยังไงนะ ต้องย้ำก่อนนะครับว่าเกมนี้เป็นเกมแรกนะ ซึ่ง อาจจะเดินติดขื่อเยอะนะครับ เพราะว่า ก้อนหินเนี่ยค่อนข้างที่จะเปลี่ยนแปลงเยอะนะ ตรงนี้ก็มาดูกันนะครับ โอเคผมก็จะเริ่มฟาร์ม buff ฟ้าปกตินะ เรื่อยๆนะครับ ฟาร์มยับยับนะ เกมนี้เราเจอเป็น เหมือนจะเจอเป็น นาคอสนะ ซึ่งตัวเราแบบ โอ้โห แล้วเพื่อนมาแท็กแบบ คือมาแท็กเราก่อนเลยนะ อะไรจะขนาดนั้น
เซฟีราเป็นของข้า
คู่กลางเราก็เป็นทางด้าน กาลีกับเวเลสนะครับ ส่วนฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะเป็นตัวอะไรอะ เหมือนจะเป็นวีล่านะ โอเค ฟาร์มไปก่อนนะครับ หาเวล4นะ ฟาร์มยับยับครับ โอเค ตอนนี้เราเวล4แล้วนะ อย่างนี้ต้องใส่นะเพื่อน ใส่สุดนะครับ โอ้โห จะตายเพื่อน เอาหน่อยเว้ย โอเค เราได้คิวนะครับ ก็ถือว่าเปิดมาได้สวยนะ เปิดตัวเปิดใจได้ดีนะครับ สำหรับแพทใหม่นะ เดี๋ยวตรงนี้เรา ขึ้นเป็นรองเท้ากันซีซีนะ เพื่อที่จะเอามากันวีล่านะครับ ตรงกลางเหมือนจะมีการไฟนะครับ ยังไงมาอยู่นะเพื่อน เรียบร้อยครับ นาคอสแตกไปอีกหนึ่งตัวนะครับ ตอนนี้ ผมว่าเล่นมังกรน่าจะได้นะ โห โดนจุ๊บ เอาแล้วอารัมเวล3อย่างนี้โดนนะครับ เรียบร้อย 3 ตัวนะ วิ่งมาเพื่อน ดักอยู่นะ แล้วเหยียบไป เรียบร้อยครับ ตัวที่4นะ ตอนนี้คือ โอ้โห ต้องถอยว่ะ ไม่ได้นะครับ แล้วเพื่อนเราเข้าไปโดนอีกแล้วอะดิ เอาแล้วคาเฟนี่เข้ามาอย่างนี้ ตัวที่ 5 นะครับ 2 นาที 40 นะฆ่าไปแล้ว 5 ตัวนะครับ เอาเรื่องอยู่นะ เกมนี้ก็เป็นเกมแรกนะครับ ซึ่ง บอกเลยว่าเปิดหัวได้ดีมากนะครับ โอเค แต่ว่าเพื่อนเนี่ย ก็ยังไม่ได้ช่วยอะไรนะ ตอนนี้เสมอต้นเสมอปลายจริงๆนะเพื่อนเราอะ่ะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็เล่นตามจังหวะของเราไปนะ เพื่อนแจกแต่เราแบกเองนะเกมนี้ โอเคเดี๋ยวฟาร์มไปก่อนนะครับ มาเราได้เป็นทางด้าน ดาบฟาร์มแล้วนะครับ เดี๋ยวเราฟาร์มไปจบล่างแล้วก็ไปทำเลียวมะอีกครั้งนะ
ข้าฆ่าทิ้งไปหมด
ตรงกลางเพื่อนโดนอีกแล้วดิ เรียบร้อยกาลีกระปื้อ อย่างนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
เจ้าซ่อนนะ
เดี๋ยวมาตรงนี้นะครับ เจ็บนะ เจ็บนะ โหจะตาย เหลือนิดเดียวนะครับ ค่อนข้างที่จะเจ็บนะ
ขอกอดหน่อย
เป็นทุกอย่างให้แล้วนะครับ เกมนี้คือต้นเกมถือว่า ผมทำค่อนข้างที่จะเยอะนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราโฟกัสเกมของเราต่อนะ พยายามจะไม่โทษเพื่อนนะ เกมนี้นะ แต่มึงก็โทษไปแล้วแหละไอโด ข้างล่างมีเลียวมะ ตรงกลางเหมือนจะมีการไฟนะครับ เดี๋ยวเราวิ่งไปเติมดีกว่านะ
ท่านคือคนที่พิเศษที่สุด
ตรงนี้ผมจะยังไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวรอเคลียร์ wave กลางก่อนนะ เอาแล้วนาคอสอยากจะลอง damage เอาไป1เจ็บนะครับ ตรงนี้มีแวนการ์ด นาคอสมาหรือเปล่า แล้วมาจริงด้วยอย่างนี้ เรียบร้อยครับนาคอส
ความตายรอพวกแก
ไม่ได้ว่ะ แวนการ์ดตายก่อนนะครับ อย่างนี้เราเข้าเวทได้นะ นาคอสตายนะครับ ถ้าเกิดว่านาคอสไม่มี buff ฟ้าเนี่ย บอกเลยว่าเล่นยากมากนะ ยังไงตัวเขาก็ต้องใช้ mana นะครับ
แกคิดจะไปไหน
แล้วข้างบนเราได้เหมือนจะ กดดันอยู่นะ เดี๋ยวปล่อย wave ตีป้อมเลยนะครับ ตรงกลางนะ ยังไงคาเฟ่ เหมือนคาเฟ่จะ low นะ อย่างนี้ เรียบร้อย flicker ไปแล้วด้วยนะครับ ตรงนี้
รู้สึก
แถมได้ป้อมบนด้วยนะ ถือว่าคุ้มจัดนะครับ fight นี้ เดี๋ยวชิ้นต่อไปเนี่ยผมจะขึ้นเป็นทางด้านดาบ Z นะ เพื่อที่จะเอา damage ในช่วงต้นเกมนะครับ บอกเลยว่าถ้าเกิดได้ดาบ Z เนี่ย อารัมเนี่ยก็อาจจะยืนไม่ได้นะตอนนี้ มา เรียบร้อย เราได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ damage เราตอนนี้ค่อนข้างที่จะเวอร์นะ สกอร์ kill รวมตอนนี้ก็8-9 นะครับ คือเราฆ่าคนเดียว7ตัวเลยนะ ยังไงเรียวมะจะไปไหนเอ่ย ล้อหลอกไปก่อน อย่างนี้ไม่น่ารอดนะ โอเค damage ค่อนข้างจะแรงนะครับ แต่ว่าตรงกลางก็โดนไปแล้วดิ โอ้โห คือเพื่อนเราก็ตายไม่พักเหมือนกันนะ เอาเรื่องเหมือนกันนะ กะว่าจะไม่บ่นเพื่อนแล้วนะครับเกมนี้ แต่ก็ไม่ได้นะ ก็ได้แค่บ่นนะ ผมไม่ได้เปิดไมค์นะครับ บ่นกับตัวเอง
เซฟีร่า
ตรงนี้ก็เวทต่อครับ นาคอสไม่ต้องเล่นนะ เวทบูยับยับนะครับ นาคอส เดี๋ยวดักเลียวมะอีกนะ เอาแล้วเลียวมะมาจริงด้วยนะครับ เดี๋ยวรอ ulti นะ
กำลังไป
มาแล้วเลียวมะอยู่ไหนเอ่ย ขอเหยียบหน่อย โหไม่ตาย ทำไม damage เรามันเบาลงวะ โอ้โห flicker มาอย่างนี้ ปล่อยผมเถอะ โอเค ต้องมอบนะครับอย่างนี้ เมื่อกี้คิดว่าอารัมไม่มีจับนะ เดี๋ยวตรงนี้เราก็ฟาร์มไปก่อนนะครับ
อยากรู้จัง
หาตังค์เรื่อยๆนะ
ต่อจากกำลัง
แล้วข้างล่างเหมือนจะ อารัมจับไปแล้วนะครับ อย่างนี้เล่นได้นะ โอ้โห มีเกาะ ตีสดไปดิ หลบได้
กันนะ
โอเค ต้องออกก่อนนะครับ เหมือนนาคอสจะมานะ
ไม่ต้อง
ขอเลือดหน่อยเพื่อน รออันตินะครับ เล่นได้อีกรอบนะ ว่าไงอารัมได้ข่าวว่าจับไปแล้ว จับไปแล้วอย่างนี้ก็โดนนะครับ ฝั่งของข้ามตาย4ตัวนะครับ อย่างนี้เรา เอา object ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอา object เสร็จเนี่ย เดี๋ยวทำเลนนะครับ ถือว่า ตอนนี้ รูปเกมถือว่ากลับมาเป็นของเรานะ แต่ว่าผมรู้สึกว่าผมเล่นสบายนะครับเกมนี้ เรียวมะ มีคนหิว ยังไงคาเฟ่แล้วผมจะสวนไง เรียบร้อยครับ ช็อตนี้โคตรตึง โอเค ตอนนี้เราก็ได้เป็นฟอสการ์ดแล้วนะครับ เดี๋ยวชิ้นต่อไปเนี่ยผมอาจจะขึ้นเป็น เจาะเวทชิ้นใหญ่นะครับ แล้วเพื่อนผมก็ไปตายอีกแล้วทอน แทนที่จะ reset นะครับ
กันนะ
ไม่ดีเท่าไหร่นะ อย่างนี้ carry เราเนี่ยค่อนข้างที่จะตายเยอะนะครับ เกมนี้ อาจจะต้องแบบ เฮ้ยท้อว่ะ มา เดี๋ยวตอนนี้เรามาทำการดักนาคอสนะ เผื่อว่า เขาจะมาเอาเลสนะครับ ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านะ รออยู่นานแล้วนะ นาคอส มาหรือเปล่า โอ้โห ไม่มาจริงดิ เฮ้ย โห เหยียบไม่โดน เรียบร้อยครับอย่างนี้ โดนวีล่าจุ๊บ ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เฮ้ย ยังไงเนี่ย โดนดักนะครับ ดีนะครับที่เรามีฟอสการ์ดนะ เพราะว่าฟอสการ์ดเนี่ยจะช่วยเพิ่มเลือดให้เรานะ เป็น skill แบบแท้งของเวทอีก item หนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็น item ที่ดีนะ เดี๋ยวตรงนี้เรามาทำการแยกนะครับ แต่ว่านาคอสเหมือนจะตายนะ
กำลังไปหา
มาอยู่นะเพื่อน โอ้โห จะตายหมดเลยอย่างนี้โดนนะครับ วีล่า ยังไง เรียบร้อยครับ นาคอส จะหนีหรอ ตีสดหน่อย ตีหน่อย เรียบร้อยครับ เก็บ double kill มาได้นะครับตรงนี้
ไม่ต้อง
ก็ถือว่าทำได้ดีนะ ฝั่งตรงข้ามเนี่ย ตาย3ตัวนะครับ
No no no
เดี๋ยวเราทำ wave ก่อนนะ
เจ้าซ่อน
มา
ข้าหา
ตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วง
ขอกอดหน่อย
เกือบ Dark 15 นาทีนะครับ หรือว่า God Slayer นะ ได้ข่าวว่า God Slayer patch นี้เนี่ยปรับมาใหม่ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ
กำลังไป
ก็ยังไงเรียวมะ ขึ้นบ้านได้นะเนี่ย เหยียบไป เรียบร้อยครับ คาเฟนี่แตกไปหนึ่ง โอ้โห โดนจับ หลบ โอเค หลบได้นะครับ หลบวีล่าได้นะเมื่อกี้ ก็ถือว่ายังมีชีวิตอยู่นะ แล้วฟอร์เรนเข้าไปลำช็อตนี้ เหมือนจะลำสุด วีล่าแข็งนะ เรียบร้อยครับ เกินไป ฟอร์เรนตัวนี้ จบได้ป่ะเพื่อน ไม่มี wave นะ แต่ว่าน่าจะได้ป้อมบนนะครับ ผมไม่กล้าเข้าไปตีว่ะ กลัวแบบโดนอารัมจับอย่างเงี้ย ไม่ค่อยคุ้มนะครับ โอ้โห คือโดนจับในป้อมยังไงก็ตายนะ โอเค เดี๋ยวเราน่าจะต้อง reset ใหม่นะ อาจจะต้องรอ Dark 15 นาทีนะครับ
เซฟีร่า
ตรงนี้ก็หาเลือดไปก่อนนะ โอเค แล้วกาลี ถอยมาก่อนเพื่อน ยังไงคาเฟ่ได้ข่าวว่าจะยิงกาลีเรียบร้อยครับ Dark 15 นาทีพอดีนะ อย่างนี้เราน่าจะเอา Dark แล้วก็จบได้นะ โอ้โห แล้วเพื่อนไปเล่นตรงนั้น ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเพื่อน คือเราตี Dark อยู่นะ ถ้าเกิดว่า เฮ้ย แต่เพื่อนได้นะครับ ก็ถือว่าดีไปนะ แต่ถ้าเกิดว่าเข้าไปเล่นแล้วตายเนี่ย อาจจะเกมมันอาจจะยื้อไปได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แต่ก็ยังดีที่เพื่อนเก็บคิวมาได้นะครับตรงนี้
No, no, no.
แต่ว่าตรงนั้นรอเล่นกับดาร์กดีกว่าไหมเพื่อน โหแล้วโดนจับอะดิ เรียบร้อยเลย คนดีคนเดิมนะครับ ฟลอเรนติโน นายจะห้าวไปไหนเนี่ย
เจ้าซ่อนนะ
ถ้าเล่นกับก๊อต15 นาทีเนี่ย ผมว่ายังไงก็เล่นได้นะ ถอยมาก่อนเพื่อน นาคอส ค่อยๆเล่นนะครับ รอเวฟเข้านะ โอเค เราได้เป็น ป้อม3ทางนะครับ ตอนนี้ก็ น่าจะ โหแล้วเพื่อนไปตาย จับไปแล้วนะ วีล่ามาดีเพื่อน สวยครับ ตอนนี้เรา ยังทำอะไรไม่ได้นะ ผมไม่ตายด้วย เรียบร้อยเลย ช็อตหิวนะครับเมื่อกี้นะ ก็ ไม่จบสักทีนะ เกมนี้ค่อนข้างที่จะยืดเยื้อนะครับ แต่ว่า ต้นเกมเราก็ถือว่าทำให้เพื่อนไว้ดีแล้วนะ แต่ว่าเลทเกมมาเนี่ย เพื่อนต้องเอาช่วยนะครับ เล่นคนเดียวไม่ไหวนะ สวยครับ อย่างนี้ต้องไล่สุดนะเพื่อน ฝั่งตรงข้ามตายนะ เฮ้ย เดี๋ยวติดอย่างนี้ ยังไงเลียวมะ โอเค ได้เลียวมะนะครับ ตรงนี้ฝั่งตรงข้ามตาย2ตัวนะ แล้วเพื่อนไปโดนจับอะดิ นาคอส ใจเย็นเพื่อน ยิงไป นาคอสเกิด โอ้โห โอเค กว่าจะจบได้นะ แบบต้นเกมคือผมทำไว้เยอะมากนะครับ แต่ว่าเลทเกมเนี่ยมัน ยืดเยื้อไง ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ